โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป เก่งมาก โอ้ช้างน้อยน่ารักทุกคนเลย ผู้หญิงเต้นสุดยอดเลยผู้ชายผู้ชาย ตัวไปมา ยกแรงๆโยกหัวโยก เก่งมาก โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกโยก ดูแลใบบัว ภูผา ดูแลใบบัว ภูผา มีเพื่อนข้างตัว ชื่อ
ใบบัว
ชื่อใบโบเก่งมาก
ใบบัว
ชื่อใบโบ
ดูแลใบบัว
อง
ภูผา ดูแลใบบัว ภูผา มีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบบัว
อ่ะปรบมือให้ตัวเอง